ภายใต้ความบังเอิญวันนี้นะคะ พอดีอิงพาลูกสาวออกไปเดินเล่นข้างนอก จังหวะแม่ย่าโทรมาพอดีกำลังจะแวะมาหาที่บ้านถามอิงว่าเอาอะไรไหม ซึ่งตอนนั้นอิงกับแม่ย่าอยู่ใกล้กันมากๆแล้วนะคะ ทุกคนอิงกำลังเดินลงไปพอดีค่ะ ก็เลยนัดเจอกับพ่อปู่แม่ย่าระหว่างทางนะคะ ทุกคนวันสองวันนี้ที่นี่อากาศดีมากๆเลยค่ะ กลางวันอยู่ที่ 16-17 องศา มีแสงแดดอ่อนๆ ลมเย็นๆ ไม่หนาวเลยนะคะ ทุกคนซูมให้เพื่อนๆดูกันอิงเดินลงมาจากตรงนู้นน่ะแล้วทุกคนคิดดูเวลาเดินกลับจะขนาดไหนนะคะ พอมาถึงจุดนัดพบกับแม่ย่าลูกสาวก็วิ่งปรอเข้าไปหาปู่แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนไม่ใช่แค่ปู่ที่รักนางนะคะ นางเองก็รักปู่มากเหมือนกันชอบเล่นกับปู่เป็นพิเศษเลยค่ะ ทักทายกันเสร็จพ่อปู่แม่ย่าก็ชวนมานั่งคาเฟ่อีกแล้วค่ะ และคาเฟ่ที่มาก็เป็นคาเฟ่ประจำส่วนเมนูที่สั่งก็เป็นเมนูเดิมๆนะคะ ช่วงนี้หลานติดเล่นนะคะ ก็จะชวนปู่เล่นแบบนี้ละค่ะ พากันวิ่งเล่นในร้านอย่างมีความสุขเลยค่ะ ส่วนอิงกับแม่ย่าก็นั่งดื่มชานั่งกินขนมกันค่ะ ดีนะคะ ที่ช่วงเวลากลางวันไม่ค่อยมีคนในร้านพลุกพล่านลูกสาวก็เลยพอที่จะเดินเล่นวิ่งเล่นได้ แต่พอมีลูกค้าคนอื่นๆเข้ามานั่งที่โต๊ะปู่กับหลานก็พากันหยุดเล่น หากนางนั่งไปสักพักแล้วรู้สึกเบื่อก็จะใช้จอนี่แหละค่ะเป็นตัวช่วย เขาก็จะได้ไม่รบกวนคนอื่นๆนะคะ นั่งกับพ่อปู่แม่ย่าเสร็จแล้วพ่อปู่แม่ย่าก็จะเข้าบ้านสวนนะคะ ส่วนอิงก็มาเจอเพื่อนต่อ เดินผ่านร้านเบเกอรี่นะคะ ลูกสาวบอกว่าอยากกินซิมิตก็เลยต้องแวะซื้อให้นางซิมิตชิ้นนี้ราคาแค่ 20 ลีราเท่านั้นนะคะ ทุกคนประมาณ 15 บาท ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็ระหว่างทางเดินนะคะ หันไปเห็นสตรอเบอรี่ที่ market ลูกใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้เลยทุกคน ราคาน่ารักด้วยกิโลละ 270 ลีราคิดเป็นเงินไทยประมาณกิโลละ 197 บาท ก็เลยแวะซื้อให้ลูกสาวครึ่งกิโลนะคะนางก็ชอบกินมากๆเลยค่ะ และแน่นอนว่ามนุษย์ว่างงานอย่างเราก็พากันนั่งคาเฟ่อีกแล้วค่ะ สั่งกาแฟกันคนละแก้วนั่งเล่นกันชิลๆส่วนลูกสาวเองก็วิ่งเล่นภายในร้านนะคะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่อิงกับเพื่อนมานั่งกันประจำเลย เพราะว่าคนตุรกีส่วนใหญ่จะนั่งสูบบุหรี่กันข้างนอก ในร้านจะค่อนข้างโล่งตลอดเลยนะคะ ทุกคนมันก็เลยเข้าทางอิงค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือโซฟาเขาตัวใหญ่แล้วลูกสาวชอบหลับร้านนี้มากๆเลย เวลาอิงออกไปเดินเล่นกับเพื่อนเดินเล่นกันเสร็จแล้ว พวกเราก็มักจะมาจบที่คาเฟ่นี้ และวันนี้ลูกสาวก็เป็นใจซะด้วยนะคะ นอนหลับให้อิงได้นั่งชิลเกือบ 2 ชั่วโมงเลยค่ะ อิงออกจากบ้านตั้งแต่บ่าย 2จนถึงเวลาประมาณ6โมงเย็นนะคะ ลูกสาวตื่นนอนก็พากันเดินกลับบ้าน ให้ดูทางเดินกลับอีกทีนึงนะคะ ทุกคนสูงลิ่วเลยค่ะ จะบอกว่าตอนเดินกลับนั้นเหนื่อยมาก เดินกลับตัวคนเดียวไม่เท่าไหร่แต่นี่ต้องเข็นรถลูกด้วยค่ะ